จะเอาแป้งมาโรยหน้าจอ อ่าสวัสดีครับผมก็วันนี้เราก็ได้มาตีบวก ไคเวิร์ดบวกห้ากันนะครับ เอ้ยบวกบวกแปด ใช่ไหมวะ
ดวงผมมาแน่นอน พี่เตอร์เชื่อผมดิ
อืมแน่นอนมันต้องแน่นอนอยู่แล้วเอา
ลาก่อนพี่
เห็นเจ้าของเขาบอกว่าให้ ให้ให้เอาอะไรนะ ให้เอาไคเวิร์ดมาเป็นโกใช่ไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรพี่เลย
เออเอาเอาตามที่เจ้าของบอก
ผมไม่เอาเดี๋ยวพี่อ้างว่าคำว่ามันไม่ติดเดี๋ยวพี่ก็อ้าง
อะไร ไม่อ้างมันเป็นตามที่เจ้าของบอกเลยจริง
พี่ผมเสียวมากเลยนะ
ๆเฮ้ยเราต้องเอาตำนานออกให้หมดเว้ย มันจะได้เป็นตำนานคนเดียวในทีม ใครที่ว่าเป็นตำนานต้องออกให้หมดทั้งทีม
เออ
มีแอชเชนชิงโก้เนี่ยปลดออก
จะต้องเสียเวลาใส่เข้าไปปะ
เออเสียให้มึงให้มึงเสียเองอ่ะ
โอ
<laughs> นี่แหละฟันดูฟอนเดอร์ซานเนี่ยเอาออกให้หมดเนี่ย
้
มันจะเป็นเขาเรียกว่าจะมันจะไม่ได้น้อยใจเว้ย แต่มันน้อยใจว่าเราอยากเป็นตำนานคนเดียวไม่อยากอยู่ต่ออะไรเงี้ย เน็ตเวทก็เอาออกด้วย อ่าออกไม่ได้แล้ว
โอ้ย เดี๋ยวดูนะ
โอ้โห อยากจะอยากจะตีบวกเล่นให้มันแตกแตกก่อนหมดว่ะ
โอ้ยอย่า
ไม่คือมันไม่มีแต้มอ่ะ
ก็ไม่มีไงก็ไม่ต้องใช้ไง
ก็อีกตั้งสามมันอีกแสนหนึ่งอีกเก้าหมื่นเอง
ไม่เอาไม่เอา
เอาอย่างนี้เลยฮะ
ถ้ามันจะติดมันก็ติดดิ
ใช่ปะ บวกแปด จี เอ็ม นะห้าร้อยเอง
อ้าย
ร้อย เอ็ม เอง ยังยังถูกกว่าบัตเซซาพี่เอถูกกว่าไอ้นี่เด็กยาพี่
แล้วแต่
เอาเลยปะ
อ้าย
เอาบวกสองไปใช้ก่อนแล้วกัน
ใจผมสั่นเหรอพี่
เอาบวกสองไปใช้ก่อนปะ
เอาอะไรบวกสองไป
ใครบวกบวกสองไงมีอยู่
เฮ้ยอย่า
เอาห้าบวกสองให้ติดหก <laughs> เอานะ มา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  โอเค เอาชนกันแปดครั้งแล้วกันเหมือนพี่ซีด เหมือนพี่ซีดกูก็ไม่กล้าดูเหมือนกันกูกูจะพับจอเหมือนกันเดี๋ย <laughs> อ่ะเริ่มไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ยสัตว์
หก เจ็ด ไปครับโอ้โหกดที่อัปเดตครับเก้าไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับใครเวิร์ดตีบวกแปดไหมครับ ตีครับตีไหมครับแตกครับผม
<laughs> โอ้ยพีเตอร์
เฮ้ยมันต้องแตกอยู่แล้ว
เฮ้ย มันไม่แตกนี่พี่ตีไม่เป็นอ่ะ
แตกไปแล้วให้ทำไง
โอ้พี่เอาให้มันได้บวกเจ็ดคืนเลย
กู้คืนได้เหรอบวกหนึ่ง
โอ้โหเอาดี
บวกหนึ่ง ไอ้สัส
ๆปีเตอร์
จริงมันกู้คืนได้บวกหนึ่ง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ